สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปชมไร่ถั่วดาวอินคานะคะ ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้นถั่วดาวอินคาที่เป็นต้นแรกเลยนะคะ ที่เอามาปลูกนะคะ นี่ก็คือสายพันธุ์จากเปรูค่ะ ที่ด็อกเตอร์เอามาปลูกไว้ที่บ้านของท่านนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นแรกที่เป็นสายพันธุ์นะคะ ไม่ได้ว่า อ่า ต้นนี้คือต้นที่ส่งให้กับนิเคโอะนะคะ และนี่ก็คือค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เขาก็จะใช้ค้อนนะคะ ทุบเอาเม็ดถั่วแบบนี้เลยค่ะ ที่ส่งให้กับโรงงานนะคะ ส่วนนี้คือคุณ คุณเก่งค่ะ หรือชื่อจริงก็คือคุณรุ่งนิรันดร์นะคะ ที่ปลูกถั่วดาวอินคาส่งให้กับนิเคโอะเนี่ยค่ะ มาแล้วถึง เจ็ด ปีนะคะ วันนั้นก็มีโอกาสได้ไปเจอแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปด้วยนะคะ คุณรุ่งนิรันดร์เนี่ยก็ต้อนรับเราอย่างดีเลยค่ะ
ตัวดาวที่ปลูกอะครับ จะปลูกแบบปลอดสารพิษครับ ไม่ได้มีไม่มีสารเคมีเลย แม้กระทั่งปุ๋ยครับ ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักครับผม
ขออนุญาตถามแทนพี่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าถั่วดาวอินคาเราใส่สารเคมีหรือยาฆ่าหญ้ามันมีผลดีผลเสียยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าใส่ยาฆ่าหญ้าสารเคมีนะครับ ถั่วดาวจะเซนซิทีฟจะสูงมากครับ พอเจอยาฆ่าหญ้านะครับ แบบบริเวณใกล้ๆถั่วดาวก็จะจะจะตายครับผม เป็นพืชที่ไม่ต้องการสารเคมีเลยครับ
สุดยอดมากๆนะครับ ไปอยู่กลุ่มผู้นำนะครับ สีที่มากที่สุดของวันนี้เลยนะครับสุดยอด วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเลยหลายๆสีนะครับ ได้ถั่วดาวไปเยอะมาก
และนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ สวยงามมาก อารมณ์แบบฟินสุดๆ ได้อารมณ์แบบสุดๆเลยนะคะ มีความสุขค่ะ ได้ไปเห็นโรงงานนะคะ โรงงานแล้วก็บ้านของดอกเตอร์เนินค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในความประทับใจนะคะ ที่อยากจะเอาความสดชื่นนะคะ เอาความสดชื่นมาฝากกับทุกคนค่ะ เห็นไหมคะว่า อื้อหือ มันสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วดอกเตอร์ก็ อ่า มีปลูกดอกไม้ประดับเพื่อความสวยงามต้อนรับคณะพวกเราด้วยนะคะ วันนั้นก็ไปกัน เจ็ดร้อย กว่าชีวิตเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะจะเข้าไร่ค่ะ เข้าไร่ของด็อกเตอร์นะคะเอ่อก็จะจะแจะนิดนึงนะคะเนื่องจากคนเยอะค่ะ คนเยอะ อันนี้เฉพาะสีเหลืองนะคะ นี่เฉพาะสีเหลืองแล้วก็ทีม B เท่านั้นนะคะ สีเหลืองทีม B เท่านั้นที่เรา อ่าอยู่ตรงนี้นะคะ จะให้ดูนะ เยอะแยะเลยนะ
นะครับ การเกิดผมอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็